โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มา <laughs> รีวิวกิจกรรมร้านค้าพเนจรสุดคุ้ม การันตี หนึ่งร้อย คูปอง รับ skin ระดับ limited หรือระดับ legend ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่ง คูปองเท่านั้น ใครสนใจคลิกเลยนะ ระยะเวลากิจกรรม สิบสอง มกราคมถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้เท่านั้นนะ โดย skin ที่เขาโชว์ตอนนี้ก็มี skin ของโทรน ของแลส แล้วก็ของทาร่านะ ก็เป็น skin ที่เราว่าน่าสนใจอยู่นะ ก็เดี๋ยวไปดูในกิจกรรมแล้วกันนะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะมารีวิว skin บาง skin ที่เรามีไว้ท้ายคลิปด้วย โอเคครับ ดังนั้นเดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับ ก็มาเข้ามาในหน้าร้านค้าเนาะ ไปที่ร้านค้าพิเศษ แล้วก็ร้านค้าพเนจร ก็จะเข้ามาหน้ากิจกรรมร้านค้าพเนจรในครั้งนี้นะ โดยเมื่อได้รับของไปแล้วจะไม่สามารถได้รับซ้ำอีก ระยะเวลากิจกรรม สิบสอง มกราคม สองศูนย์สองสอง จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวดูอัตราการออกกันนะว่าอัตราการออกและ rate ต่างๆ หรือราคาเป็นยังไงกันบ้าง โอเค เดี๋ยวกดมาตรง question mark ตรงนี้นะ ร้านค้าพเนจร สิบสอง มกราคมถึง สิบเจ็ด มกราคม ราคาก็มีตั้งแต่ หนึ่ง คูปอง เก้า คูปอง เก้า ครั้ง สิบแปด คูปอง หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง skin ถาวรโอกาสออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ น้อยมาก เอ่อ เอฟเฟกต์โอกาสออก หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่าเต้น สี่เปอร์เซ็นต์ บัตรเช่า skin ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีโมจิอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อัตราการออกมันก็ โดยโดยปกติ skin ออกยากอยู่แล้ว แล้วเราก็ส่วนใหญ่ก็นานๆทีมั้งที่จะออกไม่ถึงร้อยคูปองเนาะ โดยกิจกรรมนี้ต้องซื้อถึงหนึ่งร้อยคูปองเนาะ ถึงจะการันตีแน่ๆ เอาชัวร์ๆ ก็ใครสนใจ skin ไหนก็ลองมาดูกันได้นะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราพาไปดูแล้วกันว่าแต่ละ skin หน้าตาไง ถ้าพร้อมแล้วดูกันเลย
My time to shine.
Different target, different tricks. I've got something for everybody.
I run on hammer time.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ แอท เมโลท็อปอัพ อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย โอเคครับ ก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ก็มีทั้งหมด skin สาม skin นี้เนาะ เดี๋ยวมาเริ่มสุ่มที่ครั้งแรกกันเลย อือก็ได้เป็นสติกเกอร์เลย เอ้ย อีโมจิเลย โอเค เดี๋ยวไปครั้งต่อไปครั้งเนาะ มาดูกันแล้วเราจะได้ อ๋อ อันนี้ได้เช่า เราจะได้ skin ตอนครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย ต้องถึงการันตีไหมนะ อ๋อ เอฟเฟกต์มาฟองกันได้เยอะมาก ไม่รู้มาทำอะไรได้มาเยอะมากจริงๆ เอฟเฟกต์วิ่งจอมมาศาสตร์ก็มา โอ้ยน่าจะมีเยอะพอสมควรอะเล่นหลายรอบละ โอ้โห อันนี้ก็มีเยอะ ชัวร์ <laughs> เฮ้ย ได้อะไร เอฟเฟกต์สังหารจอมปีศาจ โอ้ เยอะเนาะ เอฟเฟกต์ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปต่อเลย ชุบ อืม อีโมจิอีกแล้ว สงสัยมีโอกาสได้เกือบเหมาแน่เลยอะ <laughs> สงสัยต้องใช้การันตีแน่เลยดู ได้ไหม น่ะ การันตีแน่เลย อ้า เออ การันตีเนาะ เราได้ท่าเต้นแลสมา โอเค ได้ฝั่งไหน ขอได้ฝั่งขวา เออ ได้ฝั่งขวา เยี่ยม แล้วเหมือนเราจะขาดแค่ skin ของทาร่า skin เดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวไปเลือกรับกันนะ น่าอยู่ในคลัง อ่า อยู่ในคลังจริงด้วย โอเค เดี๋ยวไปดู skill ต่างๆของแต่ละ skin กันเนาะ โอ้ ก็ใช้ได้นะ นี่ก็พยายามคิดอยู่ว่าเล่นทาร่าไงให้เก่งนี่เล่นไม่ค่อยเก่งเลย แต่เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน ไหนๆก็ได้ skin มาละ <laughs> โอเคครับ หลังจากนี้จะเป็นการรีวิว skin นะ งั้นไปดูกันเลย
This is gonna be the fight of the century.
โอเคครับ เดี๋ยวเข้ามาในตัวเกมกันนะ เดี๋ยวมาเริ่มจากท่าวาร์ปก่อนละกัน เฮ้ย เราว่าเอฟเฟกต์วาร์ปเราใส่เองเนาะ แต่เรารู้สึกว่ามันเข้ากับตัวนี้จัง มัน เออ ไม่รู้คิดไปเองว่านะ โอเค ก็นี่คือการโจมตีปกติเนาะ บอกก่อนเราก็เล่นแรดไม่ค่อยเก่ง เราก็จะงงๆเลยนะ <laughs> อ๋อ ถ้าปกติโจมตีครบสามครั้งมันจะผลักปะ ถ้าจำไม่ผิดแรสนะ โอ้ เมื่อกี้ skill มั้ง โอ้ย โอ้ย ควบคุมยากจัง โอ้ ดูยากอะ เดี๋ยวยังไงดี ลากลากเทนกลับมาก่อน ฮึบ ถ้าต่อย นี่ ฮึบ โอเค อันนี้ skill หนึ่ง skill สองนะ ชุบ โอ้ย ลากกลับมายากจัง หรือใช้ ultimate ลากกลับมาดิ อ่ะอ่ะ skill สองก่อนแล้วกัน อันนี้ ultimate นะ พุ่งพุ่งพุ่งปุ๊บ โอเค ลากก็มาอยู่ตรงกลางอยู่ดี <laughs> เออ หรือไงดี เอาแบบ หรือเอาเทนออกไปเลยดี แล้วก็รีวิวไม่มีเทน ง่ายกว่าเยอะ เออ อันนี้โจมตีปกตินะ อ้าว จับไปนู่นอีก <laughs> โอ้ย มันซนนะ ควบคุมยากจัง อันนี้ skill สองนะ เออ ซนจริง อันนี้ ultimate อันนี้ skill หนึ่งขอโทษ นี่ skill หนึ่ง skill หนึ่งนะ โอเค อันนี้โจมตีปกติ อันนี้ ultimate โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของแรดเราว่ามันก็สวยใช้ได้เลย แล้วกิจกรรมนี้ร้านค้าพเนจรให้ท่าเต้นมาด้วย เดี๋ยวไปดูท่าเต้นกันนะ ก่อนอื่นก็เข้ามาที่คลังก่อนนะ ก็อยู่นี่ท่าเต้น ท่าเต้นแบบนักมวยของแรส เดี๋ยวไปดูนะท่าเต้นแบบนักมวยของแรสแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ก็กดผิดขอโทษครับ ต้องไปที่ mage เนาะ แรสเนี่ยดูไม่ค่อยเล่นเลย โอเค แล้วไปที่เอฟเฟกต์ท่าเต้นนี้ ท่าเป็นเดียว นักมวยเขาเต้นอย่างนี้กันเนาะ ก็ <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะ ถ้าใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้นะ ท่าเต้นของแรสเท่ๆแบบนี้เลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวดู skin ถัดไปกันนะ
I run on hammer time.
ครับ เดี๋ยวมาดู skin ถัดมากันเนาะ เป็น skin ของทาร่า skin นี้เลย อือฮึ ก็สวยดีนะสำหรับ skin ทาร่า มันราคาเต็มตั้ง ห้าร้อยสิบ คูปองอะเนี่ย เราว่าในราคา ร้อย คูปองเราว่าก็ค่อนข้างคุ้มนะ ใครยังไม่มี skin ก็น่าสนใจอยู่ แล้วมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยรู้พร้อมทุกคนเลย เราเริ่มจากโจมตี เอ้ย เดี๋ยวขยับเทนมาก่อน เริ่มจากการโจมตีปกติก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ มันคือการเหวี่ยงค้อนไปมานะ โอเค เดี๋ยวมาดูพวกเอฟเฟกต์ต่างๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มจาก skill หนึ่งก่อนเลย ตก อ๋อ ทุบแล้วเป็นแหล่งน้ำเลยเว้ย นี่มันค้อนวิเศษนี่นะ ทุบแล้วเป็นน้ำ ปกติมันทุบแล้วพื้นแตกไง skin ทาร่านี่ก็จะเป็นแบบคงแบบความสระว่ายน้ำไว้ อ่า ฤดูร้อนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแบบหมุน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  ultimate อะ โอ้ มีดอกไม้อยู่ข้างหน้าด้วย คล้ายๆ skin ของคลิกซี่เลยนะ เวลามีดอกไม้อะไรเงี้ย อ่า แต่ก็เหมาะเป็นทาร่าดีเนาะ โอเคครับ ก็ skin ของทาร่าก็น่าจะประมาณนี้นะ มาดูท่าเต้นแล้วกันก่อนจบนี่ <laughs> โอเคครับ ก็ใครสนใจ skin ทาร่าก็ไปสุ่มกันได้นะ มันน่าจะเอามีโอกาสออกข้างขวาเยอะเนาะ ทาร่าน่าจะมีโอกาสได้ เดี๋ยวไปดูอีก skin กันเลย
It's not the size of the gun, but the skill of the shooter.
นะครับ มาดูที่ skin ถัดมาเลยนะ ก็เป็น skin ของทอนเลย เริ่มจากเอฟเฟกต์ อืม ก็ใช้ได้อยู่นะ เรารู้สึกว่ามันธีมญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่ปะ ไม่รู้คิดไปเองป่ะนะ แต่ก็เท่ดี
Aim high and plan for the worst.
อันนี้ท่าโจมตีปกติเนาะ เออ สำหรับตัวทอนเนี่ย เรากำลังคิดอยู่การรีวิว มันจะรีวิวกระสุนสีหลายๆนัดเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เป็นการโจมตีกระสุนปกตินะ ยังไม่ได้ใส่กระสุนอะไรพิเศษลงไป โดย skill หนึ่งมันเหมือน เอ้ย skill หนึ่งมันจะเป็นการ buff ไง แล้วมันจะการโจมตีแต่ละแบบจะต่างกันทั้งสามแบบ เดี๋ยวเริ่มจากสีไหนก่อนดีอะ เออ สีชมพู สีสีชมพูสีม่วงนะ มันจะตีเป็น เอ่อ ความเสียหายเวทมั้ง เอาเรียกว่าเป็นความเสียหายพิเศษแล้วกันเนาะ เราจำไม่ได้มันไม่ได้จับนาน มันจะสร้างความเสียหายพิเศษเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสี สีอะไรดี เออเราเซตก่อน สีเหลือง สีเหลืองมันจะมีการ slow กับ stun นะ ก็แต่อันนี้มันใส่แค่เรียกว่าอะไร ใส่แค่กระสุนแค่เม็ดเดียว ปกติมันใส่ได้สามสีเลย อันนี้สีฟ้าก็จะแบบโจมตีแบบเรียกว่าอะไรเป็นวงกว้าง ถ้าเราเอาผสมมาทั้งสามสีเลยก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเอาความสามารถทั้งสามอันมารวมกันเนาะ แต่จริงๆอ่ะมันใส่ได้สูงสุดสามนัด ก็พยายามใส่ ถ้าใส่สีเดียวมันก็จะได้เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นั้นแรงไปเลยว่าจะ อ่า อันนี้เป็น ultimate เออ ultimate อืม แล้ว ultimate มันชาร์จนานหน่อยแต่อันนี้สวย skin เนี้ยเราว่า ultimate สวยมาก เป็นใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ก็จะ เรียกว่าอะไรเป็น skill สองเนาะก็จะดึงความสามารถที่เราเปิดกับ buff อันแรกทั้งหมดมาใช้ทีเดียวแล้วก็จะพุ่งไปข้างหน้านิดหน่อยด้วย ก็แรงแรงแรง เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราลองใส่สามนัดดูแล้วกันเอ่อ เริ่มจากสีอะไรก่อนดี เออ มันต้องรอ cooldown ไง <laughs> นี่กันสีนี้สามเม็ดนี่ ไม่แต่เราว่าการโจมตีแต่ละครั้งมันสวยมากเลยนะของทอนแต่ละ skill อะ มันก็คุ้มนะเท่ากับว่าออกได้หลาย skill อยู่นะ ใช้ได้เยอะอยู่ เมื่อกี้เป็นสีม่วงใช่ไหม <laughs> ต่อไปเอาสีอะไรดีอะเออสีฟ้าไหม สีฟ้ามันจะตีวงกว้างจำวงของสีฟ้าเอาสีเหลืองก็ได้ เออมันก็จะเป็น stun แหละเห็นปะเยีย stun แล้วก็ถ้าโจมตีแล้วมันจะทำให้ลดความเร็วการโจมตีได้มากให้ความเร็วในการเคลื่อนที่กันมันของศัตรู ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นของสีฟ้าเนาะ สีฟ้านี่สีฟ้าสามเม็ดก็จะกว้างมากอุ้ยโทษครับอันนี้ก็ได้นี่ โอเคครับก็แล้วแต่คนนะว่าชอบอันไหนแต่ว่าเราว่า skin ทอนเราก็ค่อนข้างเชียร์เลยใครสนใจก็ไปสุ่มกันได้ในกิจกรรมนี้นะโอกาสออกฝั่งขวาน่าจะเยอะกว่าฝั่งซ้ายเนาะ โอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ทั้งนี้ทั้งหมดสาม skill ไอ้สาม skin โอเคอันนี้ท่าเต้นของทอนแล้วมีอีกท่าหนึ่งด้วยนะ เดี๋ยวถามหน่อยว่าเราทำเอาได้ท่าเต้นจากไหนจำไม่ได้แล้ว <laughs> น่าจะสักกิจกรรมหนึ่งนี่แหละเพราะว่าเราไม่น่าจะทันตอนทอนแรกๆ <laughs> เออท่าก็เท่ดีนะถ้าใครสนใจรอกิจกรรมนะ โอเคครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปถึงตอนนี้ก็มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะก็ลองไปสุ่มกันดูนะ skin เราว่าชุดนี้ skin ค่อนข้างคุ้มเลยแล้วว่าแต่ละ skin ก็ค่อนข้างเท่เลยใช้ได้ทุก skin เลยนะคุ้มค่าอยู่ร้อยคูปองในครั้งนี้นะ โอเคครับก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใช้เพียงเรื่อง Open ไอ ดี เนาะก็สามารถเติมได้แล้ว โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้กับเพื่อนๆด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย